แพทย์หญิงศิวพร ไชยนุวัตินะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องมะเร็งตับนะคะ มะเร็งตับนะคะก็เราจริงๆแล้วมะเร็งตับในประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่2ชนิดนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยอย่างที่เราเนี่ยจะคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นมะเร็งเซลล์ตับ มีทั้งมะเร็งอย่างที่1คือมะเร็งเซลล์ตับ อย่างที่2ก็เป็นมะเร็งในเซลล์ท่อน้ำดีนะคะ แต่วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับมะเร็งของเซลล์เนื้อตับเองค่ะ สาเหตุของตัว มะเร็งเซลล์ตับที่พบบ่อยจริงๆในบ้านเราก็จะเป็น ไวรัสตับอักเสบ B นะคะ ไวรัสตับอักเสบ C แล้วก็ ภาวะที่คนไข้ดื่มสุราหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์ แต่คราวนี้เนี่ยภาวะต่างๆเหล่านั้นเนี่ยค่ะก็จะนำไปสู่การอักเสบต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้เกิดภาวะตับแข็ง ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของการเกิดภาวะมะเร็งตับนะคะ มะเร็งตับเนี่ยก็ถือเป็นภาวะที่พบบ่อยนะคะ เป็นโรคที่พบบ่อยในประเทศไทย เป็นสาเหตุการตายอันดับ1ในผู้ชายนะคะ ส่วนในผู้หญิงก็ตามมาติดๆเป็นอันดับ3นะคะ คราวนี้เนี่ยความเสี่ยงก็จะมีทั้งข้อที่1ไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C แล้วก็ภาวะที่คนดื่มสุรานะคะ แอลกอฮอล์ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะนำไปสู่การอักเสบต่อเนื่อง แล้วก็เกิดภาวะตับแข็งขึ้นมานะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเพศชายจะมีความเสี่ยงสูงกว่าเพศหญิงนะคะ อายุเฉลี่ยของคนที่เป็นมะเร็งตับในประเทศไทยก็อยู่ประมาณสักช่วง 40 กว่าเกือบ 50 เป็นต้นไปนะคะ เราก็จะมาดูว่า นอกจาก ไวรัสแล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยมีปัจจัยอะไรอีกบ้างนะคะ ที่ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับ ก็จะมีอันที่1อันต่อไปก็เป็นภาวะที่มีโรคอ้วนลงพุงนะคะ คนไข้ที่เป็นพวกเบาหวานความดัน มีภาวะอ้วนเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดไขมันพอกตับนะคะ แล้วก็มีการอักเสบเกิดขึ้นนานๆ ก็จะทำให้เกิดตับแข็ง มีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งตับได้เช่นเดียวกันนะคะ มีพวกสารพวกอะฟลาท็อกซินนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งที่อยู่ในถั่วลิสงหรือว่าพริกแห้งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงเช่นเดียวกันที่ทำให้เกิดภาวะมะเร็งตับเกิดขึ้นได้ค่ะ อาการของโรคมะเร็งตับเนี่ยถ้าเริ่มต้นจะไม่มีอาการ นี่คือข้อสำคัญนะคะ ถ้าคนไข้มีอาการแล้วเนี่ยต้องบอกว่าก็แสดงว่าโรคเนี่ยค่ะน่าจะ เป็นค่อนข้างเยอะแล้ว ดังนั้นถ้าเรา ทราบว่าเรามีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับ เราจะต้อง คล้ายๆว่าตรวจคัดกรองนะคะ อาการต่างๆที่คนไข้อาจจะสังเกตว่าเอ๊ะเรามีภาวะนี้หรือเปล่าก็มีอาการเหล่านี้นะคะ เช่นไข้อาจจะพบได้ ปวดท้องนะคะ ปวดท้องเนี่ยตับเราอยู่ด้านขวาของร่างกายนะคะ ประมาณที่ ซี่โครงบนขวา ดังนั้นบางทีคนไข้ก็จะเจ็บท้องตรงชายโครงขวา หรือจุกๆกลางๆท้องนะคะ ร่วมกับ มีภาวะตัวเหลืองหรืออีกอย่างนึงก็คือน้ำหนักลด เหล่านี้ต้องบอกว่าถ้าคนไข้มีอาการเหล่านี้แนะนำเลยให้รีบมาพบแพทย์นะคะ บางรายไม่มีอาการเหล่านี้เลยมาถึงก็อาจจะมีน้ำในท้องที่เขาเรียกท้องมานหรือบางคนก็มาด้วยการที่อ้วกอาเจียนเป็นเลือด เหล่านั้นก็ถือว่า มีความเสี่ยงที่อาจจะมีตับแข็งเกิดมะเร็งตับได้ แต่ต้องเน้นว่าระยะเริ่มแรกไม่มีอาการ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทราบว่าใครมีความเสี่ยงและเราต้องคัดกรองนะคะ เพื่อจะได้เจอก้อนเนื้อตั้งแต่ระยะต้นๆให้การรักษาได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิต ถ้าเกิด คุณหรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยเกิดสงสัยว่าเอ๊ะตัวเองจะเป็นมะเร็งตับหรือเปล่า ทางแพทย์เนี่ยจะมีวิธีการตรวจเช่นไรนะคะ ขั้นที่1เราก็ต้องซักประวัติตรวจร่างกายว่าคุณมีความเสี่ยงไหม ต่อไปก็อาจจะมีการเจาะเลือดนะคะ ตรวจหาภาวะความเสี่ยงต่อ โรคตับเรื้อรัง เช่นไวรัสตับอักเสบ BC เป็นต้นนะคะ แล้วก็ค่า มะเร็งตับก็คือค่าอัลฟาฟีโตโปรตีน แต่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องทำการเอ็กซเรย์นะคะ ขั้นต้นก็อาจจะเป็นการทำอัลตราซาวด์แต่ถ้าให้ละเอียดชัดเจนก็จะเป็นการทำถ่ายภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือบางรายค่ะอาจจะต้องใช้เป็นการถ่ายภาพคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เพื่อช่วยการวินิจฉัยมะเร็งตับ ในบางกรณีเท่านั้นนะคะที่อาจจะจำเป็นต้องนำชิ้นเนื้อมาตรวจ ส่วนใหญ่ด้วยวิวัฒนาการสมัยนี้เราก็ใช้การถ่ายภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าร่วมกับค่าเลือดที่ผิดปกติก็ให้การวินิจฉัยได้ค่ะ